ห้าบาทปีสี่หกเหรียญนี้ยังจะเป็นอะไรที่ยังยังจะพอไปได้อยู่ค่ะเหรียญ เหรียญสตังทอนนะคะเหรียญผ่านใช้นี่แหละค่ะตังทอนผ่านใช้ ปีอันนี้ยังพอสวยอยู่นะคะผ่านใช้น้อยอะค่ะแต่พุ่มเขาก็สึกเห็นไหมคะพุ่มสึกหมดแล้วล่ะ เหรียญสึกแล้วค่ะ สึกแต่ไม่บิ่น นะคะก็ยังก็ยังถือว่าก็ยังพอสวยเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกป้านารับซื้อเหรียญละสามร้อยห้าสิบ จริงๆอ่ะป้านาอยากจะซื้อให้มันสูงกว่านี้จังเลยแต่เวลาคนมาซื้อต่อจากป้านานะคะ เขาก็ต่อโอ้โหแบบบางทีแทบจะไม่เหลืออะไรเลยป้านาก็คือต้องระบายของออกเพื่อที่จะรับของเข้าใหม่ทุกคนเข้าใจนะคะทุกคนที่ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าจะเข้าใจได้ถึงตรงนี้เลยนะคะคือระบายของออกเพื่อที่จะรับของเข้าใหม่อย่างถ้ามีคนเอาของมาขายเราใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีทุนซื้อเนี่ยคนที่เขาเอามาเขาก็ผิดหวังเนาะตั้งใจจะเอามาขายเพราะฉะนั้นนะคะบางทีนะคะไม่มีกำไรเลยค่ะก็ ต้องระบายออก เหมือนเราเป็นตัวกลางรับ ซื้อมาขายออกแทนเขาอะไรประมาณแค่นั้นเองเป็นตัวกลางขายให้ประมาณนั้นมีนะคะหลายครั้งที่ป้านาทำแบบนั้นค่ะเหมือนเป็นคนกลาง ขายให้เฉยๆบางครั้งที่เขานำมาขายป้านาก็บอกว่าเนี่ยป้านาขายราคานี้นะป้านาให้ราคาที่ป้านาขายอันนี้เรื่องจริงค่ะทุกคนหลายคนก็คงจะจะรู้เพราะว่าเห็นอยู่ว่าป้านาขายราคานี้จริงแล้วคนที่เขาเอามาขายป้านาป้านาก็บอกให้ราคานี้เพราะป้านาขายราคานี้เหมือนกับประมาณว่าขายให้เท่านั้นเองเพราะป้านามีฐานลูกค้ายังเข้ามาเขาไม่มีไม่มีฐานลูกค้าเขาจึงมาขายให้ป้านาใช่ไหมคะป้านาก็รับซื้อไว้แล้วขายต่อในราคาที่เขานำมาค่ะอย่างเนี้ยค่ะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก ป้านาก็รับซื้อไว้สามร้อยห้าสิบ ค่ะร้านอื่นๆก็ซื้อประมาณเนี่ยค่ะใกล้เคียงกันนะคะ แต่ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็จะราคาสูงกว่านี้หน่อยนะคะเหรียญห้าบาทนะคะห้าบาทตังทอนนี่ค่ะสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละ สามร้อยห้าสิบ